สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นวันพฤหัสครับ ใครที่สนใจอยากจะอ่านคอลัมน์ดีๆเหล่านี้ท่านสามารถไปหาอ่านได้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับหรือว่าจะเป็น ทางเว็บไซต์ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้เนี่ยในคอลัมน์คนปลายซอย มีการตั้งคำถามอย่างนี้ว่า คุณรู้จักคนที่ชื่อว่าโทนี่เอ๋ง หรือเปล่า แล้วคุณรู้จักคนที่มีชื่อย่อว่าชอชอหรือไม่ และคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ย น้ำท่วมกรุงเทพมหานครเนี่ยมันกลับกลายเป็นความสุขของคนกทมไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่าความสุข ของคนน้ำท่วม คุณเปลวพูดเรื่องอื่นก่อน เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นวันนี้เนี่ยคุณเปลวบอกว่าวันนี้ขอเปลี่ยนเรื่องคุยบ้างดีกว่านะครับ คุยแต่เรื่องของหมาไล่ฟัดนายกทุกวันเนี่ยมันซ้ำซากครับแล้วมันก็น่าเบื่อ แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปคุย ขอส่งเสียงไปถึงพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับเห็นว่าจะเกษียณเดือนกันยายนนี้แล้วเนี่ยครับ ไอ้ขบวนการโจรใต้เนี่ยนะครับมันเดินเข้าไประเบิด17 จุดพร้อมๆกันทั้งที่ยะลาที่นราธิวาสที่ปัตตานีเมื่อคืนวันที่ 17 สิงหาคมเนี่ยนะครับ ท่านไม่คิดมั้ยหรอครับ ไม่คิดที่จะขยับก้นเนี่ยลงไปดูพื้นที่ก่อนที่จะเกษียณสักหน่อยแหละครับ ก็รู้แหละครับ ว่าลงไปเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าท่านเนี่ยยังมีจิตวิญญาณของผู้นำในนามผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุตูมตามขึ้นมาอย่างนี้แน่นอนแล้วครับว่าโจรมันก็ต้องหวังผลทางจิตวิทยาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยคลอนคลาย ในศักยภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารด้านความมั่นคงและก็ด้านความปลอดภัยนะครับว่าจะมีให้กับเขาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะลงไปสร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความอุ่นใจให้กับคนในพื้นที่สมกับคำขวัญที่บอกว่าอยู่สุขเถิดปวงประชาปวงข้าจะคุ้มภัยเนี่ยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ เศรษฐกิจก็ตามการค้าเอ่ยการลงทุนเอ่ยการท่องเที่ยวเอ่ยตอนนี้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันกำลังจะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าคนขนาดผบ.ตร.ยังไม่กล้าจะลงไปแล้วใครที่ไหนล่ะครับก็จะกล้าลงไปล่ะครับ โดยเฉพาะตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเองเนี่ยนะครับเขาจะได้ ไม่รู้สึกว่าทำงานแบบถูกตัดหางปล่อยวัดนะครับยังมีเจ้านายลงไปดูหน้าดูตากันบ้างนี่ก็เป็นผบ.ตร.มา2 ปีแล้วนะครับถ้าเกิดมีคนถามมาท่านครับ ท่านมีผลงานอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันฝากเอาไว้บ้างไหมครับ ถ้ามีคนถามอย่างนี้นะครับแล้วท่านจะตอบยังไงครับ ทุกคนอยากรู้ แต่ไม่อยากไปรอดูแล้วครับไม่อยากจะไปอ่านประวัติและก็ผลงานในหนังสือที่ผูกริบบิ้นดำตอนท่าน100 ปีนั่นแหละครับไม่มีใครอยากทำอย่างนั้นนะครับ เอาละ มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้เนี่ยถ้าจะคุยเรื่องไหนที่มันจะสนุกสนุก สนุกอะไรตอนนี้ก็ไม่สู้สนุกเท่ากับเรื่องของฝนตกกับน้ำท่วมของคนกรุงเทพละกระมังครับ คืออย่างนี้ครับคือในเฟซของผมตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะไถไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับจะมีแต่คลิปที่ท่านผู้ว่ากทมชชเนี่ยนะครับชัชชาติสิทธิพันธ์เนี่ย ไปเดินท่องน้ำจ้อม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 แล้วก็เที่ยวไปถามชาวบ้านคนนู้นคนนี้เขาน้ำท่วมเป็นไงบ้างครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปถามหาสวรรค์วิมานอะไรแบบนั้นนะครับ แต่อ่ะผมก็เข้าใจนะครับ ก็ยังแอบชมในใจด้วยซ้ำไปว่าท่านก็ไม่น่าจะจบวิศวะซะเลยน่าจะจบ สื่อสารการประชาสัมพันธ์มากกว่าแต่ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูในคลิปในไลฟ์ของท่านเนี่ยการลงไปท่องน้ำตามถนนตามตรอกตามซอกตามซอยตอนน้ำท่วมฝนพรำเนี่ย เข้าใจว่าเจตนาหลักคงไม่ได้หวังไปทางช่วยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับชาวบ้านเขาหรอกนะครับ เพราะว่าที่ลงไปย่ำก็มีแต่ชชก็ชัชชาติคนเดียวกับมือถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์ประจำตัวท่านนี่แหละครับแสดงว่าอะไรก็แสดงว่ามาท่องน้ำไลฟ์หวังผลทาง PR เท่านั้นเอง ทำงานทำงานแล้วก็ทำงานมืดค่ำเห็นไหมครับฝนพรำฝนสู้ผู้ว่าก็ยังมาลุยน้ำจ้อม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  ถ้าตามปกติก็จะได้ยินเสียงท่องอยู่ว่าน้ำจ๋อมจ๋อมก็ต้องนึกว่าหมาเนี่ยมันหนีฝน ผู้ว่าที่ไหนล่ะครับ ผู้ว่าที่ไหนเขาจะไปเดินลุยน้ำคนเดียวแบบนี้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นเลยนะครับแต่นี่กลับเป็นผู้ว่าที่คน 1,300,000 เสียงเนี่ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มา ไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ ไม่มีคนทำงาน ไม่มียานพาหนะ ไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้นแหละครับที่บ่งบอกว่ามาเนี่ยเพื่อมาช่วยชาวบ้านน้ำท่วมแบบเฉพาะหน้ากันเลยไม่มีเลยแม้แต่อย่างเดียว เป็นพระเอกเสื้อขาวย่ำน้ำมือเปล่ามาคนเดียวกับมือไลฟ์ เอางี้ผมดูคลิปที่เขาโพสต์กันอย่างสนุกสนานกับคำถามที่ออกจากปาก ไม่ได้ออกมาจากใจนะครับน้ำท่วมเป็นไงน้ำท่วมเป็นไงนี่คือคำถามที่ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ยไปถามชาวบ้านเขา ดีนะครับที่ชาวบ้านเขาไม่ตอบว่าก็มาช่วยกูวิทน้ำสิวะเขาไม่ตอบอย่างนี้ก็ดีขนาดไหนแล้วนะครับเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวลองไปอ่านที่เขาโพสต์เขาแชร์กันในคลิปก็แล้วกันนะครับ ทีละตัวอย่างทีละตัวอย่างไล่กันไปเรื่อยๆกันแล้วกัน คลิปแรก ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยลุยน้ำท่วมกลางดึกแล้วก็แวะเยี่ยมประชาชนชุมชนซอยอ่อนนุช 80 ถึง 82 เนี่ยนะครับ ชัชชาติถามชาวบ้านครับ ถามว่าน้ำท่วมทุกปีไหมครับชาวบ้านตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ ชาวบ้านตอบว่าท่วมล่าสุดนี่คือปี 54 แล้วก็มาปีนี้แหละค่ะ มาปีนี้แหละค่ะนี่คือชาวบ้านอันนี้เป็นคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 ครับ ผู้ว่าก็ไปถามชาวบ้านอีกเหมือนกันคำถามใกล้เคียงกันนั่นแหละครับถามว่าอยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย ประชาชนซึ่งเป็นผู้ชายอายุก็วัยรุ่นหน่อยนะครับเขาตอบว่าอย่างนี้ เขาตอบว่าอยู่มาตั้งแต่ผมเด็กๆตอนนี้ก็29แล้วนะครับ ผู้ว่าก็เลยถามกลับไปบอกว่าแล้วท่วมหนักทุกปีเลยไหม รู้ไหมครับ ว่าคนอายุ29คนนี้เขาตอบว่ายังไง เขาตอบว่าก็มีปี54กับปีนี้แหละครับเพียงแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมาไวมากเลยนะครับ นี่เป็นคลิปที่2คลิปต่อมาครับ ชาวบ้านพอเห็นผู้ว่าปุ๊บก็เลยตั้งคำถามขึ้นมา คนนี้เป็นผู้หญิงนะครับถามว่าหนูสงสัยค่ะ ว่าอยู่มาตั้งแต่เกิดนี่ก็40กว่าปีแล้วก็คือตกวันสองวันปกติฝนตกแบบนี้วันสองวันต่อเนื่องเนาะ ปริมาณน้ำเนี่ยมันถึงจะเยอะแต่ว่าทำไมคราวนี้ทำไมมันแค่2ชั่วโมงเองน้ำมันก็ท่วมแล้วนะคะ แล้วก็มีเสียงชาวบ้านที่เขาฟังอยู่รอบๆนะครับเขาก็หัวเราะกันใหญ่เลยฮ่าฮ่าฮิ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 อะไรก็ว่ากันไปเป็นเสียงของชาวบ้านที่เขาฟังคำถามของน้องคนนี้แล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกชอบใจนะครับ ผู้ว่ากทมชื่อว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ตอบว่ายังไงรู้ไหมครับ ฟังช้าๆนะครับผู้ว่าตอบว่าอย่างนี้ ตอบว่าคือตัวนี้เนี่ย คือมันภาวะโลกร้อน ฝนมันจะตกหนักเป็นช่วงๆคราวที่แล้วมันไม่ได้ตก140มิลมา2วันแล้วนะเพราะว่าปกติเนี่ยฝนจะไม่ตก80มิล60มิลเนี่ยทีนี้มันตกพรวดเดียวเลย144เนี่ยความหนาแน่นเนี่ยมันสูงมากเพราะฉะนั้นโลกมันเปลี่ยน ภาวะโลกร้อนไงอย่างที่เกาหลีไงคล้ายๆกันนั่นแหละตกพรวดมาเลย ชาวบ้านก็งงสิครับ งงที่งงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะชาวบ้านตอบว่าอย่างนี้ ตอบว่าแต่มันก็น่ากังวลนะคะน่ากังวลไอ้ตรงที่ว่าที่อื่นตรงอื่นบริเวณอื่นเนี่ยทำไมเขาน้ำไม่ท่วมกันล่ะคะ นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับมาคลิปต่อมาครับ เป็นคลิปที่ชัชชาติเห็นแล้วเนี่ยต้องฉีกยิ้มเลยนะครับเหมือนกับนกปากห่างก็อีตรงที่ว่าแควนของท่านเนี่ยเอาคลิปตอนที่ให้สัมภาษณ์ออกโทรทัศน์เอาไว้เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนี่แหละครับเอากลับมาโพสต์ท่านก็ดูเองกันแล้วกันอย่าเขินนะครับอย่าเขิน คลิปนี้เป็นคลิปการพูดคุยกันระหว่างพิธีกร เป็นใครก็ไม่รู้นะครับกับชัชชาติตอนที่ลงสมัครหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พิธีกรเนี่ยเขาถามอย่างนี้ครับเขาถามว่าน้ำของกทมเนี่ยมันคงจะเยอะมากๆเลยนะครับ มีคนบางส่วนเนี่ยเขามองว่าอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าเนี่ยทำไม่ได้หรอก จริงหรือเปล่าชัชชาติตอบว่ายังไงรู้ไหมครับตอนนั้นเป็นผู้สมัครนะครับ ชัชชาติตอบว่าอย่างนี้ ตอบว่าถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาอาสาเป็นผู้ว่าเพราะนี่คือเงื่อนไขที่คุณมีอยู่และคุณต้องทำมัน ตอบอย่างนี้นะครับแต่นี่เป็นบรรยากาศก่อนหาเสียงเลือกตั้งและทีนี้คลิปเนี่ยเขาก็เอา นโยบายที่ชัชชาติเคยประกาศเอาไว้214ข้อตอนหาเสียงขึ้นมาประกอบกัน นโยบายที่ว่านี่คืออะไร เขาเริ่มต้นคำว่าต่อไปนี้กทม จะเป็นยังไงนะครับ ต่อไปนี้กทม น้ำจะไม่ท่วม ต่อไปนี้กทม รถจะไม่ติด ต่อไปนี้กทมทางเท้าจะสวยงามต่อไปนี้กทมสายไฟลงดินใน100วันต่อไปนี้กทมรถเมล์ควันจะไม่ดำต่อไปนี้กทมรถไฟฟ้าราคาถูกแล้วก็จุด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 สารพัดสารพันที่ออกมาทั้งหมด214ข้อนั่นแหละครับแต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือต่อไปนี้ BTS ต้อง30บาทตลอดสายทำไม่ได้ลาออกทันที แล้วก็ตบท้ายด้วยข้อความในป้ายหาเสียงที่บอกว่าชัชชาติโครงสร้างดีลอกท่อเลิกท่วม นี่แหละครับเขาก็เอามาล้อเลียนกันเอามาตั้งคำถามกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในโลกโซเชียลนะครับก็ว่ากันไป นี่แหละครับเป็นคลิปที่ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยเขาหยิบขึ้นมาแซวกันอย่างมีความสุขนะครับคนกรุงเทพก็อย่างนี้แหละครับ คุณเปรบอกว่าอย่างนี้บอกว่าคนโพสต์ คลิปเหล่านี้เนี่ยดูท่าทางจะมีอารมณ์ศิลปินค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับท่านว่าไหมครับ อ่ะลองไปถามคนที่ออกแคมเปญโฆษณาหาเสียงดูก็ได้นะครับว่าเขาเป็นยังไงเขาคิดยังไง อย่างเช่นคำว่าถ้าทำไม่ได้ ก็อย่ามาอาสาเป็นผู้ว่าโอ้โห แม่ตอนนั้นนี่ฟังดูแล้วผึ่งผงาดโออาฟังดูแล้วน่าเชื่อถือนะครับ น่าเชื่อถือครับน่าเลือกด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้เนี่ยพอได้เป็นผู้ว่าแล้วเนี่ยกลับไปอ้างบอกว่าโลกมันเปลี่ยนไงภาวะโลกร้อนไง พอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับว่าคนกทมเนี่ยเขาก็น่ารักนะครับ เขาไม่ว่าสักคำหนึ่ง เขาไม่ด่าสักคำหนึ่งคนกทมเขาไม่มีแล้วครับมาตีโพยตีพายมาโวยวายอะไรเอาอะไรกับผู้ว่าไม่มีครับคนที่โพสต์ก็เห็นชัดแล้วว่าเขาล้วนแต่มีคุณสมบัติของลูกผู้ดีทั้งนั้นแหละครับ การใช้คำหยาบคายก็ดี การตบหน้าด้วยหลังมือก็ดีสะบัดซ้ายสะบัดขวาก็ดี ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ยังไม่ปวดไม่แปลบไม่แสบไม่อายเท่ากับการนำเอาคำมั่นสัญญาเนี่ยมาย้อนกับการกระทำที่ปรากฏในลักษณะของหน้ามือเป็นหลังตีนนั่นแหละครับ มาดูความเป็นจริงกันนะครับรถไฟฟ้า BTS เนี่ยชัชชาติบอกเอาไว้ตอนหาเสียงบอกว่าต้อง30 บาทตลอดสาย แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับเห็นบอกว่าเป็น59 บาทตลอดสายไปแล้วนะครับจาก30มันบวกมาได้ยังไง อีก29 บาทมาจากไหน เรื่องสายไฟฟ้าและก็สายสื่อสารลงดินนี่ก็เหมือนกันเลยครับผู้ว่าอัศวินเนี่ยเขาก็ทำไปบนถนนหลายเส้นแล้วนะครับชัชชาติประกาศบอกว่าเป็นผู้ว่า100 วันจะเอาลงดินประกาศตอนหาเสียงนะครับแต่นี่ไม่ทันไรครับเห็นประกาศยกเลิกไปแล้วบอกว่าแพงไม่มีเงิน เรื่องของรถไฟฟ้านี่ก็เหมือนกันนะครับมันมีสัญญา รถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งมันขบเกลียวกันอยู่นะครับระหว่างกระทรวงมหาดไทยโดยกทมนี่แหละครับกับกระทรวงคมนาคมเห็นคุยบอกว่าเดือนเดียวจบเดือนเดียวจบจบแน่ๆนี่มันปาเข้าไปเดือนที่3แล้วนะครับท่านผู้ว่าวิศวะครับวิศวะก็มาจากคำว่าวิศวะนะครับเพราะว่าคุณชัชชาติเนี่ยก็จบวิศวะมา ตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลหาเสียงเลือกตั้งนะครับ นักเลือกตั้งก็ดูชัชชาติเอาไว้เป็นตัวอย่างกันแล้วกันก่อนจะพูดเนี่ย เป็นผู้แข็งแกร่งในปัตตภีพอพูดแล้วเมื่อเป็นแล้วแต่ทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำมันจะกลายเป็นแง่งแง่งที่แข็งแกร่งในใต้ถุนนะครับจะเป็นอะไรก็ไปตีความกันเองกันแล้วกัน ในความเห็นของผมเนี่ยนะครับผมได้หมายถึงคุณเปลวบอกว่าความเป็นเลิศในตัวของคุณชัชชาติเนี่ยมันไม่ใช่การเป็นผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นด้านวิศวะก็ตามหรือว่าด้านการเมืองก็ตามหากแต่ว่ามันเป็นด้านเคล็ดลับในการที่จะสร้างตนของคนไม่เป็นงานให้กลายเป็นผู้พบความสำเร็จด้วยผลงานทิพย์นั่นแหละครับ เนี่ยคุณชัชชาติเนี่ยนำเอาวิธีการเข้าสู่เส้นทางผู้ว่ากทมด้วยเสียงของคน 1,300,000 คนเอามาใช้จนได้ผล เริ่มจากอะไรเริ่มจากการนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อยืดดำรองเท้าแตะยืนหิ้วถุงแกงอยู่หน้าวัดด้วยสโลแกนที่บอกว่าผู้แข็งแกร่งในปัตตภี ทำอย่างนี้นะครับจนชนะการเลือกตั้งนะครับได้เป็นผู้ว่ากทมเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 เรื่องแบบนี้ เอาสิครับเขียนเป็นตำราขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง นักเลือกตั้งเขาจะได้ไปแย่งกันซื้อจนพิมพ์ไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็จัดแคมเปญพิเศษไปเลยนะครับบอกว่าถ้าเกิดสังกัดพรรคเพื่อไทยซื้อหนังสือเล่มนี้ปุ๊บเนี่ยจอง1เล่มแถมปลอกคอหมาอีก1เส้นฟรีพร้อมกับลายเซ็นของใครรู้ไหมครับ ลายเซ็นของโทนี่เอ๋ง กำกับไปด้วยนะครับ